พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทยทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้มาแชร์กฎหมายนะครับเกี่ยวเรื่องของผู้ใหญ่ตบเด็กนะครับ และเด็กตบผู้ใหญ่นะครับมีโทษตามกฎหมายเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ครับ ก็เป็นกรณีอุทาหรณ์นะครับที่มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งตบหน้าเด็กนะครับนักเรียนหนึ่งครั้งนะครับ และเด็กนักเรียนเนี่ยก็ตอบโต้โดยทันทีนะครับด้วยการตบและจิกหัวของผู้ใหญ่นะครับ แล้วต่อมามีคนให้การช่วยเหลือนะครับ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นภายในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นวันที่เด็กกำลังเตรียมตัวสอบนะครับ เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับมีประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าการที่นะครับผู้ใหญ่ตบเด็กนักเรียนนะครับ และนะครับเด็กนักเรียนเนี่ย ตบผู้ใหญ่เนี่ยครับ มีโทษทางอาญาแตกต่างกันหรือไม่นะฮะ ครับ กรณีที่ผู้ใหญ่ตบเด็กนักเรียนนะครับ และก็นะครับกรณีที่เด็กนักเรียนเนี่ยตบผู้ใหญ่นะครับ มีจริงๆแล้วเนี่ยในทางกฎหมายเนี่ยมีโทษทางอาญาเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากเป็นการใช้กำลังทำร้ายผู้อื่นนะครับ โดยไม่ถึงเป็นเหตุให้เกิดแก่อันตรายแก่กายและจิตใจนะครับซึ่งมีอัตราโทษจำคุกเนี่ยไม่เกิน1เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา391นะครับ ครับแต่แน่นอนนะฮะสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยที่กระทำความผิดดังกล่าวนะครับก็คงต้องได้รับโทษตามที่กฎหมายได้กำหนดไว้นะครับ ส่วนจะมีเหตุบรรเทาโทษอย่างอื่นหรือไม่อย่างไรนะฮะก็แล้วแต่เป็นกรณีเป็นเรื่องกรณีไปนะครับ แต่กฎหมายสำหรับเด็กแล้วนะครับกฎหมายได้กำหนดให้ศาลเนี่ยเป็นผู้ใช้ดุลพินิจนะครับ ในการลดโทษไว้โดยเฉพาะนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยศาลจะใช้ดุลพินิจนะครับในการตักเตือนและปล่อยตัวเด็กไปนะครับเนื่องจากเด็กเนี่ยยังเป็นเยาวชน ยังอายุน้อยนะครับ ดังนั้นการควบคุมอารมณ์หรือความคิดการตัดสินใจนะครับ การกระทำต่างๆเนี่ยจึงนะครับไม่รอบคอบดังเช่นผู้ใหญ่ กฎหมายจึงให้โอกาสเด็กในการกลับตัวกลับใจมากกว่ากรณีที่ผู้ใหญ่กระทำความผิด ครับอีกครั้งนะครับยังต้องคำนึงถึงอนาคตของเด็กเป็นสำคัญด้วยนะครับ ครับนี่ก็คือสิ่งที่ทางเราก็แชร์ทางด้านของวิธีคิดทางด้านกฎหมายนะครับ ครับผมเองก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ หากท่านไม่รับความเป็นธรรมและยากจนท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านให้ฟรีท่านสบายใจได้ครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ